สวัสดีค่ะ เรามาดูอาหารมื้อเย็นของคุณยายนะคะ
แม่กินหนูแล้วจะแม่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  มันหมูจะไหม้เหรอแม่
อยากกินอะไรแซ่บๆก็คือก็จัดไปสิครับ ส้มตำ
ไม่จับ ไม่จับ
เผ็ดๆน้ำตกไก่
ไม่จับอะไร เป็ดข้าว
เผ็ดๆขนมจีน เส้นม่วง ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ มีอะไรบ้างกับข้าวของคุณยาย ไข่ผำแล้วของพี่เคเคมีอะไรครับ ไก่ชาบู ว้าสวัสดีครับกันหรือยัง ยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย อุ๊ย
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
รสชาติ
มากินขนมจีนสีม่วงนะ
น่ากินมากขึ้นนะ
<coughs> อร่อยดี
ตอนนี้
สะใจดี
ตอนนี้
เผ็ดแซ่บๆเลย มาเร็วมาเร็วมากินด้วยกันมามา
อาหารเย็นของยายนะคะ
มาเปิดตัวแล้วอ่ะ
มีอะไร โอ้ย ปลาแดก ปลาร้านะคะ ปลาร้า
ไม่อะ
พูดมา
ปลาส้ม
เอาปลาส้มเหรออันนึกว่าปลา
ส้มปลาขาว
อันนี้แจ่ว พริก น้ำพริกมะขาม น้ำพริกหนุ่ม อันนี้ น้ำพริกป่นมะขาม ไก่ย่างนะคะ น้ำพริกปลาทู ปลาส้ม ไข่ผำของพี่สาวให้มา ส้มตำแม่ริชาร์ดจัดไป รส ดูสีสัน พี่เคจะกินอะไรขนมจีน
เอาถ้วยมาใส่เอาถ้วยมาใส่
เอาชามไหม
เอาถ้วยมาใส่
หนูจะ
จานจาน
อ้าว
แม่ใช้ถ้วยนี้ แม่จะเอาข้าวเหนียว จิ้มมาเหรอแม่
อะไรก็ได้
อ่ะ
แม่เนี่ยหนูจะเอง หนูจะเอง
เคเคเห็นยายเคเคอยากกินมั่ง
อุ๊ย
ดูท่านั่ง ท่านั่งของคุณชาย น้ำพริกปลาทูเผ็ดนะเคเค โอ้อย่าใส่อย่างนั้นนะครับ มันใส่ไม่ได้ มันกินไม่หมดแล้วมันจะเสีย
นันบูด อันนี้เป็นไหม
ลองชิม สะใจอ่ะของที่หนูบอกว่าอยากลองของสดสะใจอยากแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย วันนี้แม่จัดให้แบบ สุดๆไปเลย
อยู่ไหนแม่
ก็นี่ไง
นี่เหรอแม่สีนี้เหรอแม่
ครับ ครับสีม่วง
นี่ สีม่วงอ่ะ
แล้วใครบอกว่าอยากกินข้าวเหนียวทำไมไม่เห็น ไม่เห็นจกข้าวเหนียวเลย ไม่เห็นสมบอกอยากเลย กระติบก็ พังไปแล้วยังไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว ลอง อ่ะเอานี่ ถ้าพี่ตัก โอ้ย เห็นแล้วก็เผ็ดตามนะ เป็นไงเป็นไงสะใจไหม อยากบอกอยากกินอะไรแซ่บๆเป็นไง แซ่บไหม
จะเอามากอ่ะ
เป็นไงสะใจนะคะ
แซ่บแซ่บแซ่บ จะถึงใจเลย
ถ้าเผ็ดๆก็เอาข้าวเหนียวร้อนๆกินแล้วก็จะหายเผ็ดนะ ปั้นข้าวเหนียวร้อนๆกินอ่ะ ลองดูดิ ถ้าเผ็ดอ่ะกินน้ำเย็นมันยิ่งเผ็ดแต่ถ้าเกิดว่ากินข้าวเหนียวร้อนๆคือแบบ ไม่ต้องจิ้มอะไรอ่ะเอาร้อนๆใส่ปากอ่ะหายเลย ยังกินร้อนๆก่อน เอาร้อนๆใส่ปากก่อน <laughs> ทรมานคนแก่ป่ะเนี่ย <laughs> อย่าเป่าดิเอาใส่ร้อนๆเพราะว่ามันจะได้หายเผ็ด จริงๆ อย่าเป่าอย่าเป่า พอยังชัวร์เปล่า ดีขึ้นไหม
โอ้ย
ดีขึ้นเปล่า
ชื่นใจเลย
<laughs> ทรมานคุณยายนะ <laughs> บอกว่าอยาก จะกินอะไรให้แบบแซ่บๆ <laughs> ก็จัดไปเลยสิครับ รออะไรแล้ว <laughs> ไข่ผำเขาไปซื้อที่ไหนมาในไข่ผำ
ตลาดเหล้าไหนได้ ไม่รู้
พี่เค ปิดห้องน้ำครับ
แม่ปลาดูเนี่ย
<laughs> โอ้ย
ใส่ปากเอาแล้วใส่ปากกันน่ะ
สะใจมีเด็ดเมนูที่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แซ่บแซ่บแซ่บถึงใจเลยว่ะ
ตำมะละกอ ดูสีสันก่อนดูสีก่อน ดูสีนี่ก็ น้ำตกไก่ ดูสีก่อน แล้วพริกป่นยายคั่วเองตำเอง น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มนี่ไม่เผ็ด น้ำพริกปลาทู ขนมจีนมีแต่ของที่แบบ ของหนักๆทั้งนั้นเลยอะ ของแซ่บๆใช่ไหมอยากกินของแซ่บๆมันก็ต้องจัดอย่างนี้ มียายปั้นข้าวเหนียว <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อยากให้เราทำอะไรไปถ่ายทำที่ไหนก็บอกได้นะคะและขอโทษด้วยนะคะที่วิดีโออาจจะไม่ชัดนะคะ คนตัดต่อยังไม่มานะคะ คนตัดต่อไปทหาร ก็เลยไม่มีใครตัดต่อเราก็ต้องใช้โทรศัพท์เนี่ยค่ะถ่าย รอพี่ริชาร์ดมาก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะลงแล้ว
แน่นอนแน่นอนแม่
จะนอนแล้วเหรอครับ แม่จะกินส้มตำนะสิ
อยากกินหมาแม่
ขอบคุณนะคะ
แม่ผักแม่หลุดอ่ะ ผักแม่หลุดอ่ะ แม่